แสน แสนแสน แสงแสง หนูชื่อแสงแสงครับ แสงแสงโดนเขียนหน้าหมดเลยครับ ว่าแสงแสง แสงแสงดูหน้าหน่อย แสงแสง เออ นี่เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ตึงตึง นี่ก็คือห้องที่เราจองไว้คืนนี้นะครับทุกคน เป็นห้องที่เหมือนเป็นดินเลยอะเป็นพัดห้องพัดลมนะครับ เราจองห้องพัดลมไว้ ราคาเราจองได้เจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทในเว็บ Agoda นะครับทุกคนก็มีส่วนลดมีอะไรให้เสร็จสรรพเลย แล้วก็ที่พักสะอาดมาก นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ ทาดา ตอนนี้เราอยู่กันที่
เด็กๆปางอุ๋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 ง
อุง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  <laughs> อันนี้นะครับเราวาร์ปมาจากเชียงใหม่แบบกระทันหันมากๆ เพราะว่าเราจองอะไรปุบปับมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปางอุ๋งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูปางอุ๋งในวันที่คนอาจจะไม่เยอะมากนะครับ วันนี้เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วมันก็ตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูปางอุ๋งแม่ฮ่องสอนกัน เราให้ดูชุดของน้องบอยนะครับ
ทำไม
เป็นเสื้อตัวเดียวกับคลิปที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ เสื้อตัวนี้บอยเป็นคนถักเองนะทุกคน เห็นหน้าแบบนี้มีความสามารถเด้อ เนี่ยมันถักเองทุกคน มันใช้เวลาถักประมาณ สองถึงสาม เดือน เกือบๆสามเดือน แล้วมันก็ได้เสื้อไหมพรมตัวนี้มา หันมาโชว์ดิ นี่ จริงๆมันบอกว่าถักให้เรา ถักให้โฟก
ก็มันไม่ใส่อ่ะ
เป็นไซส์ของโฟก ถักไปถักมาอ่ะ ไม่ใช่ไซส์กูละ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นแพนะครับทุกคน ถ้าเราจะขึ้นแพเราก็มาติดต่อตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราไปเดินสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะขึ้นแพดีไหม เพราะว่าเรามากับบอย บอยเป็นคนที่ เมาคลื่น จึง ปางอุ๋งไม่ค่อยมีคนเลยวันนี้ เดี๋ยวเราก็เลยกะว่าจะไปเดินถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าคนมันไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็เราจะได้ถ่ายรูปในมุมมหาชนที่คนไม่เยอะนะครับ
ใช่
ตอนนี้แดดค่อนข้างแรง อากาศก็เลยจะยังดูแบบไม่ไม่หนาวมากเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่ออากาศเมื่อแดดเนี่ยมันหายไปเราคิดว่ามันจะต้องหนาวแน่นอนเลย เราก็เลยเตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยหนึ่งตัวนะครับ แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว ไปถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนนี้บอยเข้าไปจ่ายเงินอยู่ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
นี่ นี่ก็เป็นบัตรนะครับ เราจะสามารถเดินเข้าไปข้างในนี้ได้ โดยที่เราต้องซื้อบัตรตรงนี้ก่อน แล้วก็เวลาเปิดปิดประตูเนี่ยก็ช่วงเจ็ดโมงเช้าถึง
หกโมงเย็น
อ้าว ไม่ใช่สองทุ่มเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไอ้บอย แต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วก็ออกออกไปก็ต้อง ถ้าจะเข้ามาใหม่ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก
ใช่ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า แล้วก็ไปนั่งแพ ไป เหมือนจะคนไม่ค่อยเยอะแต่พอเดินมาโซนกางเต็นท์ก็คือเยอะใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย มีคนมากางเต็นท์กันเต็มเลย แต่เราเสียดายไม่ได้แบบมากางเต็นท์เนาะ
มันไม่มีเต็นท์แต่มีให้เช่านะ
ใช่มีเต็นท์ให้เช่าแต่ว่าเราไม่ได้มากางไง เราเผลอจองเป็นแบบโฮมสเตย์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรยังไงก็โอกาสหน้าค่อยมาลองกางเต็นท์ดูอีกครั้งหนึ่ง จื้อดึง ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปถ่ายรูปข้างนอก แล้วก็คิดว่าจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกแล้ว เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้ว แล้วก็มันเริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวจะหมดเวลาออกจากอุทยานไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกอุทยาน บ่อยบ่อยบ่อย
อืมอร่อย
มันม่วงเหรอ
ใช่
<laughs>
เปิดทีวีไม่ได้เปิดน้ำอุ่นไม่ได้บอลลุงเลยนะครับผม
ครับ จริงๆทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่า ธรรมดามากๆ เพราะว่า เราแค่อยากมาพักผ่อน เพราะว่า มันไม่มี weekend สำหรับการทำงานเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า ถ้ามันไม่มี weekend เราก็เป็น weekend ไปเลย
ใช่
หยุดเอง แล้วก็ ยาวๆเลย ยิ่งเรามาปางอุ๋งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม แล้วก็คิดว่ามันมาปางอุ๋งอย่างเดียวมันมันอาจจะธรรมดาไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะแวะไปนอนที่ปายด้วยนะครับสำหรับคืนพรุ่งนี้เราจะนอนที่ปายกัน
อือฮึ
แต่ว่าคืนนี้เรานอนที่ปางอุ๋งเหมือนเดิม เพราะเราคุยกันว่าเราอยากมาปางอุ๋งเนี่ยทุกปีปีละครั้งก็ยังดีนะ พรุ่งนี้เราจะไปปายกันเป็นครั้งแรกที่เราไปนอนที่ปายเลยก็ตื่นเต้น ยังไงก็เที่ยวแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วย หรือว่าใครไม่ได้เที่ยวไหนไม่ได้ไปไหนสิ้นปีนี้ก็ดูคลิปของเราไปพังๆก่อนก็ได้นะครับ มาเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้นะครับ เราขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ จะไปกินหมูกระทะแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพจปาโบเดย์ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมากินหมูกระทะ ซึ่งเป็นหมูกระทะที่ที่ที่พักเรานี่แหละ ก็อยู่กินใกล้ๆเลยก็นี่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 เป็นหมูกระทะที่บอยเขา request มาตั้งแต่
หรอ หรอ
เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันนะครับ
หมูกระทะ
ขอบ ขอบคุณครับ
Pick your season or occupation. It's time to send in your application.
นี่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่เราตื่นมาตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในปางอุ๋งนะครับ ว่าจะมีหมอกขึ้นบนน้ำไหม แต่ว่ามันค่อนข้างสายแล้วแหละ
เจ็ดโมงกว่า
ใช่จริงๆเราคิดว่าเราจะตื่นเช้ากว่านี้แต่ไม่สุดท้ายก็ตื่นสายอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในปางอุ๋งกันว่าจะสวยไหมนะครับ
Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see. Only get paid hourly. We can carpool, I can drive. Listening to Jackson five. We can make it, we'll survive. Though we might be sleep deprived. Employee discounts will be our fall when we make up.
ตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายรูปเล่นกันในปางอุ๋งเสร็จแล้วข้างในเดี๋ยวเราจะออกไปดูโซนตรงทางเดินที่มันเป็นสันเขื่อน่สันอ่างเก็บน้ำอีกนิดนึงแล้วก็จะออกไปทานข้าวที่ที่พักแล้วนะครับ
ใช
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นตรงนู้นกันอีกแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ปางอุ๋งหนึ่งคืนก็ขึ้นมาพักที่ปางอุ๋งคืนนึงก็รู้สึกว่ามันก็โอเคมากๆเลยเนาะ
ใช่
รอบนี้คือที่พักดีด้วยแล้วก็บรรยากาศที่ปางอุ๋งดีมากนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเราขึ้นมาวันอาทิตย์ นอนวันอาทิตย์หนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้าวันจันทร์เนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยมาเที่ยวนะครับ เพราะมันเป็นวันธรรมดาสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวปางอุ๋งนะครับ ก็มากันได้ช่วงนี้เนี่ยคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ยังไงก็ฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็ม แล้วก็แสดงผลตรวจให้เขาดูก็ได้ว่าเราเนี่ยไม่ติดโควิดนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลย แต่ว่าก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนยังไงนะครับสำหรับทริปปีใหม่ครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเราสองคนเนี่ยก็สนุกกันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ปายต่ออีกหนึ่งคืน ก็รอดูคลิปที่เราไปเที่ยวปายครั้งแรกกันด้วยนะครับ ครั้งแรกเนาะ แต่ว่าครั้งนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่ปายแบบจริงจังเลย ก็ยังไงรอติดตามคลิปเที่ยวปายของเราอีกหนึ่งคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนโฟกับบอยก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Have a boh Day ด้วยนะครับสำหรับ Have a boh Day ที่ปางอุ๋งครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวปายกันต่อ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายเรามาเช่ารถที่ร้าน เค ที วาย Motorbike นะครับ อยู่ที่แม่ฮ่องสอนบริการก็ดีมากๆ มีรถให้เช่าหลายหลายแบบหลายคันเลยทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับ แล้วก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อด้วย